ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่วัดพระธุดงค์ลึกลับ หรือว่าพระลึกลับกำแพงล้มนะครับผม เพราะว่าเราจะมาย้ำโค้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่า ใกล้จะถึงวันโชควันลาภของ พวกเราแล้วเนาะ ต้องว่าพวกเราครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับผมทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเลขอาจจะมีหลายสำนักมีหลายแนวทางนะครับ ให้ FC เลือกพิจารณาเอานะครับ ถ้าชอบตัวไหน ก็ค่อยจัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพระธุดงค์ลึกลับ หรือพระลึกลับว่าจะมีแนวทางโค้งสุดท้าย ตัวไหนอาจจะมีเพิ่ม หรือว่าจะตัดตัวไหนออก เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
รถน้ำมันเครื่องมาแต่ไสน้อบาดนี้น่ะน้ำมันเครื่องใหม่ๆอยู่มาหาอาจารย์ตายสิเปลี่ยนผ้าจั่งใดบาดนี้ ก็เลยมานั่งมาเห็นโยมแม่กับโยมน้า คือโยมไทบ้าน คุยกันอยู่แต่ว่านั่งไปนั่งอยู่บ้านคนอื่นระหว่างทางเข้ามาบ้าน ยังบ่ทันมาบ้าน เพราะว่าเพิ่นคุยกันอยู่อาจารย์ก็เลย ได้มาหยิบกางเกง แต่ว่ากางเกงนั่นเป็นกางเกงสีขาว ว่าสิมาหยิบมันขาดโยมน้ำเลยถามว่าเอ้า คือว่าเป็นพระสิไปหยิบกางเกงอิหยังบ่แม่นว่าอยากสึกบ่ว่าซั่น ก็เลยว่าโอ้ยยังซั่นดอกยังบ่อยากสึกแต่มันผ้าเปื้อนน้ำมันเครื่องบ่ทันได้เข้าไปวัดอยู่ก็เลยว่าสิเปลี่ยนก่อน ย้านคนเห็นว่าซั่น ย้านคนเห็นพอดี เว้ากันส่ำนี้อาจารย์ก็เลยมาหูเมื่อ อันนี้เป็นนิมิต ช่วงที่แจ้ง ก่อนที่แจ้งเพราะว่าอาจารย์ก็บ่ได้นิมิตโดนแล้ว ตั้งแต่เลขมงคลออก25ก็หยุด ตั้งแต่พุ่นมาฮอดบัดนี้ <coughs> เพราะว่านี่แหละเมื่อคืนมานิมิต เห็นตัวอาจารย์เอง
แล้วอันที่ว่าได้กลับบ้านหลังเก่านี่ทะเบียนบ้านอิหยังค่ะ
ยังบ่ทันได้ถึงอยู่แต่ว่าเป็นบ้านของคนอื่น เป็นบ้านคนอื่นเพราะว่าอาจารย์ก็จำเลขที่บ้านเพิ่นบ่ได้แต่ที่แน่ๆน่ะเห็นโยมแม่กับโยมน้าได้คุยกับโยมแม่กับโยมน้า
อืม อืม
ได้คุยกับสองคนเพราะว่าเห็นหลายคนอยู่แต่ที่แน่ๆโยมน้าเพิ่นมาถามว่าเอาเป็นหยังคือสิหยิบกางเกงถามหากางเกงอาจารย์เอากางเกงมาหยิบ
อืม
ว่ามันกระเป๋าขาดว่าซั่นอาจารย์ก็เลยพวมสิหยิบ
อืม
นั่นแหละพวมสิหยิบก็เลย หูเมื่อก่อน หูเมื่อมาก็
อืม
ประมาณตี 4
แต่ว่า
หูเมื่อมาก็มาที่
ในเรื่องตัวเลขคือบ่แน่ชัดเลยในความฝัน
อาจารย์คิดว่าที่เลขมงคลของอาจารย์นี่บ่ข้างใดก็ข้างหนึ่งขึ้นบนลงล่าง
อืม แต่ว่ามื้อนั้นเราไหว้มื้อเราจุดธูปมื้อนั้นเนาะ
แต่อาจารย์ แม่น
เราได้789เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ยังอยู่นี่ๆๆยังอยู่ค่ะ
ต่องวดนี่ 789
ต่องวดเนาะ
ต่องวด789
ฝันเห็นแม่อาจารย์แล้วก็น้า
แม่นนี่แม่
แม่อาจารย์อายุเท่าไหร่ครับ
67
โอ
67
้
อ้าว
เอาอายุแม่67
แล้วน้าล่ะครับ
67
หน้านี่ก็ประมาณ
เท่าใดเนาะ
หน้าดอกนี้สิ60 63บ่
บ่อันนี้บ่แน่ใจ
แต่ว่าก็บ่แน่ดอก
ครับ
อืม
ก็
แต่ว่าหน้าก็เป็นลูกคนละแม่จังซี่นะ
อ๋อก็คือของแม่ 67
ญาติกัน
ของน้า63
เอาคร่าวๆเนาะ
คร่าวๆ63ย่าง 64นี่บ่
อืม
ไป
อันน่า
จัก ก็ข้าวๆไป
อันนี้
มันนี่
อืม
คร่าวๆเนาะ
มันเกิดกัน
แต่ว่าสำหรับเลขธูปนี่เราจุดอยู่สองเที่ยเนาะค่ะเที่ยที่สองมื้อบวงสรวงนี่มันอิหยังเกาะ
แม่น ไอ้
7อัน
อันนี้
45บ่
ที่บวงสรวงนี่ไปบวงสรวงปู่ใหญ่ ปู่ใหญ่เราได้เลขธูปเราได้12
โอ้ 12
อ๋อที่ไปไหว้เราได้12แล้วก็ 7
อืมซำ
3ตัวเลขกองพญาผึ้งเราได้765เนาะ
อืมอันธูปบวงสรวงนี่เราไอ้754
อันนี้อยู่นี่ 754อาจารย์โอบวงสรวงได้754
ของอาจารย์โอนะ
โอ้อาจารย์โอเลาบวงสรวงเนาะ
ธูปปู่นั่น12
อืม ธูปนี้สิมี789กับ12
อย่าลืม 9078นะ
แม่น
บัดนี้ ตัวที่อาจารย์คิดในใจว่าจะมาเนี่ย
บ่แน่เด้ เนาะ
อาจารย์คิดว่าตัวใดอะพิเศษเลย
เฉพาะอาจารย์มักเลขขันน้ำมนต์
โอ
อืม้
ตัวใดค่ะ
เลขขันน้ำมนต์ที่เราได้ลงไป
091
ไอ้
ก็
16
1
มี
แล้วอาจารย์
1
160
ครับ
160
160 190 6กับ 9ตัวเดียวกันเนาะเพิ่นว่าเนาะ
10 แม่น แม่น 6กับ9ตัวเดียวกันแต่ว่าเราก็บ่ตัด60
อืม 160
อยากให้เน้น
ตัดออกหัวขึ้นหัวลงคือเก่า
ตัด 19 16 19แต่ว่าอาจารย์มัก16 <laughs> อันนี้ส่วนตัว
มักพิเศษ
ความชอบส่วนตัว
ส่วนตัว16
ส่วนตัว16 <laughs> 16 19
10นำเนาะ มัก 10
19 19แล้วก็60 10เอาเพิ่ม
เออ
แต่60ถ้าเลขขันน้ำมนต์นะ
อืม
ถ้าตีมาแล้วก็160เพราะว่ามาตัด16 19
160หรือบ่ก็190มันตัวเดียวกันเนาะเพิ่นว่ามื้อนั้นเพิ่นว่าอย่าลืม 190 160
แต่ว่างวดนี้ลอตเตอรี่บ่ใครผ่าน
มาตัด16 19 60นี่แหละ
อืม มักพิเศษคือ16
เลี้ยงอยู่
แม่นแต่มาคือ16
อืม
เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์
ชอบ
แม่น
พิเศษ ค่ะน่าสนใจอยู่16ค่ะเอาย้ำให้กันชัดๆคือความฝันเป็นแบบนี้ FC ต้องตีซ้อยกันค่ะแต่เลขพิเศษนี่คือหลุดออกมาแล้วมักพิเศษคือ16ค่ะสำหรับ
แต่อายุอาจารย์นะถ้าเพิ่มเติมอายุอาจารย์นี่ก็49เพราะ48อย่าง 49ก็ 49 ซะ
อย่าเติมเวลาอย่าเติมเวลาอย่าเติมเวลา
อืม
เด็ดแล้ว
บ่ให้ว่าอายุอาจารย์มาถ้ามีที่ถามอายุอาจารย์
อ๋อเพิ่นเอาลาดเจ้าของเด้เนาะ
แม่นเพราะว่าฝันเห็นตัวเอง
เนาะเอาน้ำมันราดเจ้าของแม่นแม่นแม่น
เพราะน้ำมันเครื่องราดอาจารย์ 49
ค่ะพิเศษ 49
เด็ด
โอ้
พิเศษเลยเนาะค่ะนี่คือสุดพิเศษโค้งสุดท้าย
พิเศษ
ตรงกับเด็กมหัศจรรย์เลยนะ
สรุปยอด สรุปยอดเลยแต่ว่าวงกลมไว้นี่คือ
พิเศษ
พิเศษเอา
อืม
มันก็เบิ่งบ่ยากเนาะค่ะว่าพิเศษสิเป็นตัวใด
อืมอืม อืม
49กับ16เท่านั้นเด้อค่ะ FC สำหรับตัวเลขพิเศษค่ะเอาโค้งสุดท้ายท้ายสุด
ก็พิจารณาตามนั้นเพราะว่าความชอบส่วนตัวของอาจารย์ วันนี้อาจารย์ชอบ
ชอบ16กับ49 คือสุดพิเศษแล้วโค้งสุดท้าย
แม่น แม่น
ฟันธงแล้วคือบ่มีอีกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นบ่มีอีกแล้วคือสรุปแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
อ๋อค่ะ เอาคันมักนำอาจารย์ก็เอาไปเสี่ยงโชคเป็นแนวทางได้นะคะ
สรุป
สุดท้ายอีหลีบ่ครับอาจารย์
สุดท้ายอย่างว่าสุดท้าย
อืม สำหรับ
สุดแล้ว
ท้ายสุดแล้วงวดสำหรับ
ท้ายสุดสุดท้าย
สำหรับ
คือไม่มีเปลี่ยนแปลง
เนาะครับเนาะ
สำหรับเลขมงคลงวดนี้
อื
ครับผม
มค่ะคือว่าความฝันนี่ต้องตีเอาแล้วเนาะ
แต่ความฝันก็ลองพิจารณาเบิ่ง
จับใส่กันเบิ่งว่ามันตรงกับเลขในนี่บ่คือมันสิออกในนี่ล่ะ
อืม
จับคู่กันเอาจับไปจับมาเอาเอาตาม FC ว่ามักตรงใจกะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์เนาะค่ะ
อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของพระธุดงค์ลึกลับนะครับผมที่ทางช่องได้มานำเสนอแนวทางมาฝาก FC นะครับผม นี่นะครับตัวเลขก็เดี๋ยวทางแอดมินก็จะวางไว้ที่ท้ายคลิปนะครับเป็นภาพนิ่งไว้เผื่อให้ FC ได้แคปหน้าจอไว้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับผม งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับผมเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ